วันที่ 20 เมษายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันชาตกาลของศาสตราจารย์พลตรี หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมช อดีตนายกรัฐมนตรี ศิลปินแห่งชาติ ยอดปราชญ์แห่งแผ่นดินสยาม ผู้ได้รับการประกาศยกย่องจากองค์การยูเนสโก ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก ในโอกาสฉลองครบรอบชาตกาล 100 ปี เมื่อวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2554 ศาสตราจารย์นักการเมืองผู้เปรื่องปราชญ์ ผู้สร้างโขนธรรมศาสตร์ประกาศศิลป์ พูดเขียนสร้างอลังการงานศิลปิน สี่แผ่นดินขจรไกลไปทั่วทิศ ยอดปราชญ์แห่งสยาม ยอดความรู้ ยอดครูผู้สร้างสรรพสิทธิ์ 20 เมษาชาตกาลแห่งชีวิต นามคึกฤทธิ์ ปราโมชยังโรจน์เรือง